EP3 การเลือกตั้ง 69 วันนี้พรรคประชาชน ได้ประกาศตัว แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 3 คน 1. คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรค 2. คุณไหมศิริกัญญา ตันสกุล รองหัวหน้าพรรค 3. คุณต้นวีรยุทธ์ กาญจน์ชูฉัตร รองหัวหน้าพรรคเช่นเดียวกัน 3 คนนี้ก็คือบุคคลที่หลายฝ่ายคาดหมายมาก่อนแล้วว่าแคนดิเดตนายกของ พรรคประชาชนคงหนีไม่พ้น 3 คนนี้ แต่เมื่อประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว ก็ถือว่าเป็นที่รับรู้ กันทั่วประเทศ ว่านี่คือนายกรัฐมนตรี หรือว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชน ถ้าถามว่าเห็นด้วยกับ แนวความคิดพรรคประชาชนมีแคนดิเดตนายก 3 คนหรือไม่สำหรับผมเห็นว่าเห็นด้วยเหมาะสม เพราะที่ผ่านมา มีแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียว เมื่อเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก็ทำให้พรรคเสียโอกาส เหมือนกับสมัยที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกล เมื่อพรรคก้าวไกลถูกยุบก็ไม่มีแคนดิเดตนายกอีกต่อไป รอบนี้พรรคประชาชน คิดรอบคอบแล้ว เสนอ3 คนดีกว่า เผื่อเหลือเผื่อขาด เผื่อเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมา และที่สำคัญ ผมว่าเป็นการเติมเต็ม คะแนนนิยมตัวบุคคล ซึ่งถ้าดูจากผลการสำรวจแล้วพบว่าคะแนนนิยมตัวบุคคลคือตัวหัวหน้าพรรค กับคะแนนนิยมของพรรคเนี่ยต่างกัน ทุกสำนัก ทุกโพล สำรวจทุกภาค พบว่าคะแนนนิยมของพรรคประชาชน มีสัดส่วนที่สูงกว่าคะแนนนิยมของหัวหน้าพรรค อย่างล่าสุดนิด้าโพลสำรวจความนิยมทางการเมืองของภาคตะวันออก พบว่าคะแนนนิยมของพรรคอยู่ที่ 24.65% คะแนนนิยมของหัวหน้าพรรคคุณเท้ง 15.90% ก็ถือว่าห่างกัน แต่ถ้าหากว่ามีแคนดิเดตนายกเพิ่มมาอีก2 คน ก็จะมาเติมเต็มคะแนนของคุณเท้ง เพราะอย่างน้อยก็มีแฟนคลับ คะแนนนิยมของคุณไหมศิริกัญญา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นคะแนนนิยมของอาจารย์ต้น เมื่อรวมกัน3 คนแล้ว ก็น่าจะมีคะแนนนิยมที่สอดคล้องกับคะแนนนิยมของพรรค เพราะฉะนั้นรอบนี้ถือว่าพรรคประชาชนตัดสินใจถูก เสนอแคนดิเดตนายก เต็มตามที่ บทบัญญัติรัฐธรรมนูญกำหนดครับ